สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ แล้วก็นะครับ Defensive and Aggressive Investor นักลงทุน VI เชิงรับเด่นเชิงรุกเน้นๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาพิจารณานะครับหุ้นที่ ปันผลนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเพิ่ง IPO เข้ามานะครับแต่ว่าจ่ายปันผลนะครับเกิน ระดับ 2.5% หรือ 3% ขึ้นไปนะครับสำหรับหุ้น IPO น้องใหม่เนี่ยน้องใหม่ IPO เนี่ยถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าปกติแล้วนะครับถ้าจ่ายปันผลปีแรกสัก 2% 3% นี่ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ แต่ว่าหุ้นตัวเนี้ยนะครับ มีการจ่ายปันผลที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เรามาพิจารณาปัจจัยพื้นฐานนะครับปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะครับสำคัญกว่าปัจจัยเชิงคุณภาพนะครับอันนี้ก็คือคุณเบนจามินเกรแฮมนะครับอาจารย์ของคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตนะครับให้ความสำคัญมากนะครับ แต่คุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตจะให้ความสำคัญกับปัจจัยเชิงคุณภาพ ก่อนปัจจัยเชิงปริมาณนะครับ แต่ถ้าเราสามารถที่จะ mix นะครับหรือผสมผสานทั้ง2อย่างเนี่ยเข้าด้วยกันเนี่ยจะยอดเยี่ยมมากนะครับสาเหตุหนึ่งของการที่ปัจจัยพื้นฐานมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าพื้นฐานที่แข็งแกร่งเนี่ยมันก็ส่อให้เห็นนะครับถึงคุณภาพนะครับถ้าพื้นฐานอ่อนแอแล้วมันก็ไม่มีคุณภาพนั่นเองนะครับจนแล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่าหุ้น NCP เนี่ยเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปที่ข้อมูลบริษัทนะครับ เราเข้าไปปุ๊บนะครับเราก็ดูว่านะครับหุ้นตัวเนี้ยนะครับ ราคาพาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับเขาเข้ามาซื้อขายเนี่ยเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับข้อมูลแบบคร่าวๆนะครับก็คือ31กรกฎาคม2567นะครับที่ผ่านมานะครับยังไม่ถึงปีเลยนะครับราคาพาอยู่ที่50สตางค์เองนะครับแล้วคราวนี้ก็ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ลงไปดูนะครับทุนจดทะเบียนนะครับ90ล้านชำระเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยกลายเป็นหุ้นนะครับจำนวนหุ้นทั้งหมด180ล้านนะครับ อันนี้ก็เราก็ทราบนะครับหลักการพิจารณาเนี่ยหุ้นโดยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราดูจุดที่สำคัญสำคัญนะครับที่มันครอบคลุมหลายๆส่วนอย่างนี้นะครับเราไม่ใช้ตัวเลขเดียวโดดๆนะครับและที่สำคัญก็คือนโยบายการจ่ายปันผลนะครับของบริษัทเนี่ยเขาบอกว่า จ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นในอัตรานะครับไม่น้อยกว่า40%นะครับของกำไรสุทธินะครับหลังจากหักภาษีนะครับเงินได้นิติบุคคลหรือว่าเงินสำรอง ต่างๆนะครับทุกประเภทละนะครับหรือว่ามัน เกี่ยวข้องด้วยนะครับสภาพคล่องหรือว่าแผนการลงทุนของธุรกิจของบริษัทเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จะนำมาจ่ายปันผลนะครับคราวนี้พอเราทราบนโยบายแบบนี้เราก็จะไปดูว่าผู้บริหารเนี่ยพูดได้ทำได้ไหมอย่างนี้นะครับก่อนอื่นเราก็ตรวจสุขภาพหุ้นกันก่อนนะครับเราจะทราบลักษณะคร่าวๆของ NCP นะครับบริษัทไนท์คลอจำกัดมหาชนเนี่ยเขาประกอบธุรกิจอะไรนะครับแบบย่อๆนะครับถ้าเพื่อนๆ ต้องการทราบพิสดารก็ให้กดเข้าไปที่รายงานประจำปีนะครับโหลดออกมาอ่านนะครับลักษณะธุรกิจแบบย่อๆก็คือเขาจัดจำหน่ายสินค้าและให้บริการนะครับตลาดแบบตรง ผ่านช่องทางการขายนะทางโทรศัพท์นะครับ หุ้นตัวนี้ก็ นะครับ IPO เข้ามา2บาทนะครับปัจจุบันเหลือบาทนิดๆนะครับก็ถือว่ามีความน่าสนใจตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับดูสภาพคล่องนะครับว่าฐานะทางการเงินของบริษัทเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆติดตามลงไปดูได้เลยนะครับเปิดเว็บ settrade.com ขึ้นมานะครับสภาพคล่องนะครับที่เรา นะครับร้องขอก็คือ2เท่าขึ้นไปนะครับก็คือ CR Current Ratio เนี่ยนะครับ อัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินของบริษัทเนี่ยครับเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทเนี่ยอันนี้ 3.55 นะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับเราร้องขอถ้าต่ำกว่า 0.8 ต่ำกว่า 1 ได้จะยอดเยี่ยมมากอันนี้ต่ำกว่า 0.5 อีกนะครับถือว่าโคตรยอดเยี่ยมเลยสุขภาพของหุ้นตัวนี้อยู่ในระดับที่แข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่ง คราวนี้ก็เราดูในส่วนของวงจรเงินสดนะครับวงจรเงินสดก็โอเคเลยนะครับ เก็บหนี้ได้ค่อนข้างจะไวนะครับเก็บหนี้ค่อนข้างจะไว แล้วก็เอาไปชำระเจ้าหนี้การค้าก็กินระยะเวลาถึง3เดือนกว่าๆเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า มีนะครับเขาเรียกว่า นะครับอำนาจต่อรองนะครับกับซัพพลายเออร์เนี่ยพอสมควรเลยนะครับและอีกอย่างนึงก็คือหนี้ไม่ได้เยอะอะไรนะครับหนี้สินระยะยาวไม่มีเลยนะครับมีหนี้สินระยะสั้นเท่านั้นนะครับเราดูงบกระแสเงินสดกันหน่อยนะครับงบกระแสเงินสดเนี่ยเขาทำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมนะครับก่อนที่จะเข้ามานะครับ กำไรจากกำไรสุทธินะครับเงินสดสุทธิเนี่ยจากกิจกรรมดำเนินงานแค่8ล้าน9ล้านเองนะครับแล้วก็ปีเนี้ยนะครับสิ้นปี67เนี่ย30ล้านนะครับ30ล้านถือว่าเพิ่มขึ้นมาโอ้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพิ่มขึ้นมาถึง200กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับอันนี้พูดถึงการเติบโตของ เงินสดนะครับสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับลงทุนไปแล้วนะครับมีกำไรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถ้า เป็นบวกจะดีนะครับถ้ากิจกรรมการดำเนินงานถ้ากิจกรรมการลงทุนถ้าเป็นลบจะดีนะครับ แล้วคราวนี้กิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยนะครับถ้าเป็นลบเนี่ยจ่ายปันผลนะครับถ้าเป็นบวกนี่ก็เรื่องของการกู้ยืมนะครับการเพิ่มทุนอันที่เพิ่ง IPO เข้ามาก็เป็นการเพิ่มทุนนะครับ ขายให้ประชาชนนะครับครั้งแรกอย่างนี้นะครับก็เป็นการนำเข้าสู่ตลาดนะครับเป็นหุ้น IPO นะครับหุ้นตัวนี้นะครับไม่มี หนี้สินระยะสั้นนะครับที่เป็นเงินเบิกเกินบัญชีเงินกู้ยืมระยะสั้นไม่มีเลยนะครับมีเจ้าหนี้การค้านะครับ30 ล้านอย่างนี้นะครับฉะนั้นหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยไม่มีเลยนะครับไม่เห็นเลยนะครับมีเจ้าหนี้การค้าอย่างนี้นะครับหนี้สินระยะยาวก็ตามนั้นนะครับก็คือมันมีน้อยจริงๆนะครับก็คือหนี้สินระยะยาวไม่มีเลยนะครับรวมหนี้สินแล้วก็นิดๆหน่อยๆเองนะครับที่มีภาระผูกพันตามกฎหมายเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เราตรวจสุขภาพไปแล้วถือว่าเป็นหุ้นที่ผ่านเกณฑ์เรื่องสุขภาพนี่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับคราวนี้เราไปดูในเรื่องของการจ่ายปันผลบ้างเพื่อนๆกดเข้ามาที่สิทธิประโยชน์นะครับสิทธิประโยชน์หุ้นตัวนี้นะครับเขา ประกาศจ่ายปันผลนะครับก็คือนะครับ6สตางค์เกือบ7สตางค์นะครับวันที่เขาขึ้นเครื่องหมาย XD ก็คือวันที่6พฤษภานะครับ6พฤษภาฉะนั้น จะกินระยะเวลาอีกเกือบ2เดือนเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นก็เราก็มีเวลาพิจารณาซื้อถือลงทุนนะครับเขานะครับเงินสดนะครับจะเข้าบัญชีเพื่อนๆ23พฤษภาคม2568นะครับ6สตางค์นิดๆเนี่ยเราคำนวณออกมาว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆก็เอานะครับ 0.068 เนี่ยนะครับหารด้วย 1.09 คูณด้วย100นะครับถ้าเพื่อนๆมีต้นทุนที่ 1.09 นะครับถ้า 1.08 ก็จะได้เปอร์เซ็นต์มากกว่านี้นะครับถ้าต้นทุนเราต่ำนะครับเราก็จะมีกำไรสูงนั่นเองนะครับเราคำนวณพร้อมๆกันเลยนะครับ 0.068 หารด้วย 1.09 นะครับคูณด้วย100นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยแล้วว่าปีแรกนะครับเราคาดหวังหุ้น IPO เนี่ยถ้าจ่ายปันผลสัก 3% แล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับ 20% ต่อปีนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับแต่อันเนี้ยนะครับจ่ายมานะครับปีแรกนะครับประกาศจ่ายปันผลเลยณราคา1บาท9สตางค์เนี่ยที่ 6.23% เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ฐานะทางการเงินค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับอันนี้เราก็จะไปดูในส่วนของงบการเงิน5ปีบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของงบการเงิน5ปีนะครับเราก็ดูได้แค่ ปี 2 ปีนั่นแหละเพราะว่าเพิ่งเข้ามานะครับ IPO เข้ามา อันนี้ยังอยู่นอกตลาดอยู่นะครับ IPO เข้ามาก็จึงทำให้มีนะครับทุนจดทะเบียนนะครับทุนออกชำระแล้ว 90 ล้านนะครับเป็น 180 ล้านหุ้นนะครับเพราะว่าพา 50 สตางค์นั่นเองนะครับ พอจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับ กำไรสุทธินะครับต่อหุ้นก็ทำให้ลดลงไป อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเราเทียบจากตรงนี้นะครับรายได้ของปีที่แล้วนะครับ อยู่ที่ 173 ล้าน ปีนี้ก็ 182 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 9 ล้านนะครับ แล้วกำไรสุทธิปีที่แล้วนะครับ 12 ล้าน ปีนี้ 15 ล้านนะครับ อันนี้กำไรสุทธิต่อหุ้นก็อยู่ที่ประมาณนะครับ10 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ อันนี้ก็คือ นะครับข้อมูลงบการเงิน ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในระดับค่อนข้างปกติเฉยๆนะครับไม่ได้แบบหวือหวาไม่ได้โตแบบก้าวกระโดดอะไรนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆขยับนะครับ ROE ก่อนเข้าตลาด 14-15% นะครับ เข้าตลาดมาแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 11.83% อันนี้ผู้บริหารนะครับอยู่ในระดับนะครับอยู่ในระดับดีมาตรฐานนะครับ เก่งมาตรฐานนั่นเองนะครับ แล้วก็จ่ายปันผลปีแรกนะครับ 6% กว่าๆนะครับ แล้วคราวนี้มูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยเราดูตรงนี้ก็คือว่า 1.1 ก็ถือว่าใกล้เคียงกับมูลค่าหุ้นทางบัญชี ถือว่ามีความ ใกล้เคียงกับคำว่ายุติธรรมนะครับ PE นะครับเฉลี่ยก็ไม่เกิน 15 เท่า ปีล่าสุดก็ไม่เกิน 15 ไม่เกิน 20 เท่า อันนี้ก็เรามองจากตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ราคาเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับตัดสินใจพิจารณานะครับลงทุนด้วยตนเอง เป็นมหาเศรษฐีหุ้นด้วยฝีมือตนเองนะครับ เราจะภาคภูมิใจ ขอให้เพื่อนๆได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆ และก็สบายใจนะครับ สวัสดีครับ